สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Z300 ครับ คันนี้ปี 2015 จดทะเบียนปี 16 นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบคันก่อนนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ชุดสียังสวยนะครับ สภาพเครื่องดีครับ ระบบไฟสมบูรณ์ ทะเบียนแท้นะครับ โอนทุกขนส่ง ทั่วประเทศนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ ยางใหม่นะครับ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะครับ เจ้าของเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ก็ชุดสีสวยๆนะครับ ด้านนี้นะครับ ของแต่งก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ มีกันรอยถังนะครับ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำ moto run หม้อน้ำ แล้วก็มีท่อปลายสลิปออน SC poject ปลายสีรุ้งสวยๆก็มีท้ายสั้นนะครับ เป็นของ moto run มีไฟส่องป้ายครับ สวยๆครับ ชุดสีสวยๆ ตำหนิที่ผมแจ้งคร่าวๆก็มีล้มแปะด้านนี้ก็จะมีตรงนี้ครับ ก้านเบรกจะงอเข้าไปนิดนึงครับ กับมีรอยตรงฝาเครื่องด้านขวา ไม่มีรอยตรงนี้นิดนึงครับ ไม่มีผลกับการใช้งานครับ เป็นรอยถลอกนิดนึง แล้วก็มีรอยตรงนี้นิดนึง เจ้าของเก่าแจ้งว่าจอดขึ้นสแตนนะครับ แล้วก็ฝนตกแล้วก็เก็บรถ รีบเก็บรถนะครับ ลืม มันลื่นก็ทำให้เสียจังหวะการทรงตัวก็รถก็แปะลงมาครับ ไม่ได้เกิดจากการขับขี่หรือว่าล้มสไลด์ อันนี้เครื่องดีสีสวยครับ ระบบไฟสมบูรณ์ ยางหน้าก็ดอกเต็มๆ ผ้าเบรกโซ่สเตอร์ยังสวยใช้ได้อีกนานครับ อันนี้ฝาเครื่องด้านนี้ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานมากครับ โซ่สเตอร์ยังใสๆครับเบาะยังสวยครับ ชุดสีก็มีถังน้ำมันก็มีเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆครับ มีตรงตามการใช้งานครับ เลขไมล์คันนี้ วิ่งมา 26,200 กิโลครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ไม่ได้กอครับ ไมล์แท้จากเจ้าของเลยนะครับ book service ครบนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ABS ทำงานปกติครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับ คันนี้เปลี่ยนแบตให้ใหม่แล้วนะครับ ความร้อนปกติครับ ระบบไฟหน้าไฟเลี้ยว ระบบไฟปกติครับ เครื่องเดินนิ่งๆ เครื่องดีมากครับคันนี้ สตาร์ทติดง่ายครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ สภาพโดยรอบครับ ราคาเปิดไว้อยู่ 69,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0942264675 ครับ Facebook James Wolf Rider ครับ ซื้อสดยังไงมาต่อรองราคากันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ